สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูอิ๋มค่ะ
คุณครูปูค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาดนตรี เด็กๆพร้อมที่จะเรียนดนตรีกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเวลาเดินเข้ามาห้องดนตรีแล้วก็นั่งลงคุณครูขวัญพาร้องเพลงอะไรที่ทำมือแบบนี้ จำได้หรือเปล่านะเพลงอะไรนะคะคุณครูพึ่ง
เพลงมาเรียนดนตรีค่ะครูขวัญ
ใช่แล้วเพลงมาเรียนดนตรีเดี๋ยววันนี้เรามาร้องเพลงมาเรียนดนตรีแล้วก็ขยับมือตามคุณครูขวัญกับคุณครูพึ่งนะคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
เตรียมตัวเลยนะคะ และก็เอามือขึ้นมาไว้แบบนี้ เตรียมตัวยกไปด้านนี้กันนะอ้าว
มามามา
เตรียม
มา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 เรียนดนตรี
ยืดไปข้างหน้าค่ะ
มามามา มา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 เรียนดนตรี
เอาชูมือขึ้นบน
มามามา มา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 เรียนดนตรี
ไปข้างๆเหมือนเดิม
มามามา มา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 เรียนดนตรี
คราวนี้ตบมือนะคะ
ดนตรีช่างไพเราะจัง ดนตรีสนุกคลื่นเพลง พวกเราขับกล่อมเสียงเพลงมาร้องบรรเลงดนตรี
เอามือขึ้นมาเหมือนเดิมเลยลูก
มามามา มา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 เรียนดนตรี
ไปข้างหน้าค่ะ
มามามา มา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 เรียนดนตรี
ไปข้างบนค่ะลูก
มามามา มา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 เรียนดนตรี
ไปด้านข้างนี้ไหม
มามามา มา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 เรียนดนตรี
โอเคค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูอิ่มจะพาเด็กๆมาทบทวนตัวโน้ตทั้ง 5 ตัวที่อยู่บนกระดานโน้ตตัวนี้เลยนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้เกริ่นไปบ้างแล้วว่าโน้ตตัวนี้มีชื่อว่าอะไร แล้วก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวอะไรบ้างนะคะ มาดูโน้ตตัวที่ 1 เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีขอนไม้นะคะ ชื่อโน้ตตัวนี้ชื่อว่า โด ภาษาอังกฤษของเขาก็คือ C พูดพร้อมกันค่ะ โด C โน้ตตัวต่อไปค่ะ ตัวที่ 2 หัวชิดโป๊กเลยนะคะ โน้ตตัวนี้มีชื่อว่าเสียงอะไรคะ เสียงเร ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือตัว D พูดพร้อมกันว่าเร D ค่ะ โน้ตตัวที่ 3 ทับขอนไม้ขอนที่ 1 เลยนะคะ หรือว่าเส้นที่ 1 นั่นเอง ชื่อโน้ตว่าเสียงมี ตัวอักษรภาษาอังกฤษคือตัว E นะคะ พูดพร้อมกันค่ะ มี E เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะ อยู่ในช่องที่ 1 เลย โน้ตตัวอะไรคะ โน้ตตัว ฟา มีตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือตัว F นั่นเองค่ะ พูดพร้อมกันว่าฟา F โน้ตตัวสุดท้ายเลยทับเส้นที่2นะคะ โน้ตตัวนี้ชื่อว่าเสียงโซ ภาษาอังกฤษก็คือตัว G พูดพร้อมกันว่า โซ G เดี๋ยวเราจะไปแบบฝึกหัดต่อไปนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คุณครูอิ่มจะพาเด็กๆมาทบทวนตัวโน้ตที่อยู่ในลิ่มคีย์บอร์ด ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆไปหยิบคีย์บอร์ดจำลองของตัวเองมาเตรียมพร้อมไว้กับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆสังเกตดูโน้ตตัวโดจะอยู่ข้างล่างลิ่มสีดำกี่ลิ่มคะ 2 ลิ่มตรงนี้เลย ต่อไปนะคะ เราจะมาดูตัวโน้ตกันตัวที่1เลยค่ะ ให้เด็กๆเอานิ้วโป้ง วางไว้ที่โน้ตเสียงโด วางแล้วใช่ไหมคะ นิ้วชี้วางไว้ที่โน้ตเสียงเร นิ้วกลางวางไว้ที่โน้ตเสียงมี ต่อไปนิ้วนางวางไว้ที่โน้ตเสียงฟา เด็กๆสังเกตดูเสียงฟาจะอยู่ลิ่มสีดำกี่ลิ่มคะ 3 ลิ่มตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปนิ้วก้อยจะวางไว้โน้ตเสียงโซ เด็กๆทำได้ไหมคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งรอบนะคะเอามือออกก่อนนะคะ เด็กๆเอานิ้วโป้งขึ้นมาวางไว้ที่เสียงโดอยู่หน้าลิ่มสีดำนะคะ 2 ลิ่มนะคะ ต่อไปเสียงเรนิ้วชี้ เสียงมีนิ้วกลาง เสียงฟานิ้วนางอยู่หน้าลิ่มสีดำ 3 ลิ่มนะคะ ต่อไปนิ้วสุดท้ายนิ้วก้อยเสียงโซนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตดูมือคุณครูเลยนะคะ มือคุณครูวางแบนๆหรือพองๆคะ พองๆแบบนี้เลยนะคะ วางแบนๆถูกต้องไหมคะ ไม่ได้ ไม่ถูกต้องสังเกตดูอีกรอบนึงคุณครูวางที่ลิ่มสีดำหรือสีขาวคะ สีขาว นิ้วละกี่ช่องคะ นิ้วละ1ช่องนั่นเองค่ะ วางนิ้วละ2ช่องได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ วางนิ้วละ1ช่องเท่านั้น แล้วก็วางในลิ่มสีขาว แล้วก็วางมือพองๆนะคะ โอเคค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มร้องกันเลยค่ะ พร้อมกันเลยค่ะ
มี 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 มีโซโดเรมี ฟาฟาฟา มี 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 เร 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 มี เร โซ มี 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 มีโซโดเรมี ฟาฟาฟา มีมีมี โซโซฟาเรโด
ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูปูมีเจ้าตัวหนึ่งนะคะ มาฝากคุณครูพึ่งด้วยหน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ
อะไรบ้างคะ
นี่เลย
อุ้ย
ฟืบปิ้ง
ว้า วน่ารักจังเลยค่ะคุณปู
อุ้ยลักษณะเขาเป็นยังไงคะคุณครูพึ่ง
ก็ดูเหมือนเป็นเส้นตรงๆยังไงไม่รู้อะค่ะคุณปู
คล้ายๆอะไรนะ
คล้ายๆไม้บรรทัดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะ ลักษณะเขาน่ารักมากเลยนะคะ ตั้งแต่คุณครูปูเจอเนี่ยเขายังไม่ตื่นเลยค่ะ
อืม เขาเป็นคนขี้เซาเหรอคะ
ใช่ เป็นคนนอนขี้เซามากๆเลย แล้วถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะว่าเขาเนี่ย เป็นใครมาจากไหน เราต้องมาฟังเพลงนี้กันนะคะ
ไปช่วยปลุกกันด้วยเนาะ
ใช่ ไปช่วยปลุกเขาให้ตื่นก่อนเนาะ
อ๋อ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว
ค่ะถ้าพร้อมแล้ว
ไปเลยค่ะ เตรียมมือขึ้นมาทำเป็นที่เส้นตรงนะคะ พร้อมกันเลย
มีเส้นตรงเส้นหนึ่ง นอนหลับปุ๋ยสบายสบาย ดอกไม้ปลิวมาทันใด มาอยู่ข้างใต้ห่างเส้นตรง มาอยู่ข้างใต้ห่างเส้นตรง
อุ้ย ยังไม่ตื่นเลย
คราวนี้เดี๋ยวครูพึ่งลองปลุกบ้างดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ดอกไม้นะ เอามือมาเป็นที่เส้นตรงใหม่เลยค่ะ
มีเส้นตรงเส้นหนึ่ง นอนหลับปุ๋ยสบายสบาย ดอกไม้ปลิวมาทันใด มาอยู่ข้างใต้ห่างเส้นตรง มาอยู่ข้างใต้ห่างเส้นตรง
โอ้ยคุณครูปูปลุกเนี่ยก็ยังไม่ตื่นอีกอะค่ะ
ไม่มีขยับเขยื้อนเลยค่ะครูพึ่ง
ดูสิครูพึ่งอุตส่าห์เอาดอกไม้เนี่ยนะไปอยู่ข้างใต้แล้วก็ห่างที่เส้นตรงแบบนี้
ใช่แล
ก็ยัง้ไม่ตื่นถ้างั้น
วอุ้ย
เดี๋ยวเราไปช่วยกันปลุกใหม่เลยดีเนาะ
ต้องไปอีกรอบนึงนะคะ
โอเคอ่ะหยิบดอกไม้มาเลยค่ะคุณปูเดี๋ยวไปปลุกใหม่ปุ๊บเตรียมตัวค่ะ
ไปเลยค่ะ เอามือขึ้นมาพร้อมกันค่ะ
มีเส้นตรงเส้นหนึ่ง นอนหลับปุ๋ยสบายสบาย ดอกไม้ปลิวมาทันใด มาอยู่ข้างใต้ ชิดเส้นตรง มาอยู่ข้างใต้ ชิดเส้นตรง
โอ้โห ยังไม่ตื่นเลยคุณครูพึ่ง
พี่เศร้าแบบนี้เดี๋ยวครูพึ่งลองช่วยดูนะคะ
ไปเลยค่ะ
เอามือขึ้นมาเหมือนเดิมเลยลูก
มีเส้นตรงเส้นหนึ่ง นอนหลับปุ๋ยสบายสบาย ดอกไม้ปลิวมาทันใด มาอยู่ข้างใต้ ชิดเส้นตรง มาอยู่ข้างใต้ ชิดเส้นตรง
ชิดแล้วนะพี่เส้นตรง
ยังเลยคุณครูพึ่งไม่มีท่าทีจะตื่นเลยค่ะ
พี่เส้นตรงก็ยังไม่ตื่นอีกชิดตัวแล้วนะครูปู
อุ้ย
เอาไงอะคราวเนี้ย
ต้องอีกรอบหนึ่งคุณครูพึ่งต้องรออีกสักรอบหนึ่งนะ
ช่วยกันหน่อยนะคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวครูปูหยิบดอกไม้ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวไปปลุกพร้อมกันเลยค่ะ
เอามือขึ้นมาพร้อมกันเลยนะคะ
มีเส้นตรงเส้นหนึ่ง นอนหลับปุ๋ยสบายสบาย ดอกไม้ปลิวมาทันใด มาอยู่ข้างทับ บนเส้นตรง มาหล่นลงทับ บนเส้นตรง
พี่เส้นตรง
ไว้ทับแล้วนะ
มีเรื่องกระดิกตัวหน่อยนิดนึงคุณครูพึ่ง
เดี๋ยวครูพึ่งช่วยปลุกอีกรอบหนึ่งนะ
ได้เลยค่ะ ต้องตื่นแล้วนะรอบนี้นะ
เอามือขึ้นมาเลยค่ะ
มีเส้นตรงเส้นหนึ่ง นอนหลับปุ๋ยสบายสบาย ดอกไม้ปลิวมาทันใด มาหล่นลงทับ บนเส้นตรง
อุ้ย
มาหล่นลงทับ บนเส้นตรง
อุ้ยครู
อุ้ย
ปูเหมือนมีอะไรกระดิกแล้วนะ
เริ่มแล้ว อุ้ยพี่เส้นตรงพี่เส้นตรง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เส้นตรง
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ย พี่เส้นตรง
เกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ยอุ้ย
พี่เส้นตรง ตื่นเลยว้าว
อุ้ยพี่เส้นตรงตื่นแล้วเหรอ
โอ
อุ้ย
้ยขอหลบไปก่อนค่ะพี่เส้นตรงบอกว่า
โห
นอนจนน้ำลายยืดเลยค่ะคุณครูพึ่ง
สงสัยจะอายเด็กๆเพราะว่านอนเยอะไปหน่อยโหแต่ว่าวันนี้เด็กๆเก่งมากเลยนะคะตบมือให้
ใช่ แล้วค่ะ
หน่อยเส้นตรงสามารถตื่นได้ก็เพราะว่าความร่วมแรงร่วมใจของเด็กๆนั่นเองค่ะ แต่เด็กๆจำได้ไหมคะว่า ดอกไม้ที่ปลิวไปปลูกที่เส้นตรงเนี่ยอยู่ยังไงบ้างคะ ดอกแรกนะปลิวแบบนี้เลยไปอยู่ห่างพูดสิคะ
ห่าง
ห่าง ดอกที่สองนะคะ ปลิวมาอยู่ใกล้ที่เส้นตรงแบบนี้เรียกว่าชีดพูดสิคะ
ชิด
แล้วดอกสุดท้ายนะคะปลิวมาอยู่แบบนี้ปุ๊บเรียกว่าทับพูดสิคะ
ทับ
ค่ะคุณปูมีอะไรมาฝากเด็กๆอีกคะ
แต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของเราหมดแล้วค่ะ
โหเสียดายจังเลยค่ะครูปู
ใช่แล้วแต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะ จะมีอะไรมาฝากอีกรอติดตามกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับรายวิชาดนตรีสนุกไหมคะ วันนี้คุณครูอิมกับคุณครูปูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย